สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
แต่ละคนก็อยู่ในห้องเรียนตามปกติ แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ก็คือมีพี่ประธานนักเรียน รำขึ้นมา รำแล้วรำรอบโรงเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องระทึกขวัญในโรงเรียนของเรานะคะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ10กว่าปีก่อน ช่วงปี 5354 ซึ่งในตอนนั้นเราอยู่ม.ต้นนะคะ ช่วงม.2 หรือม.3 เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง เกิดขึ้นจริง และคนจริงนะคะ มีพยานในเหตุการณ์เยอะ และมีการรับรู้กันหมดนะคะ ในช่วงเหตุการณ์นั้น เรื่องก็มีอยู่ว่า สถานที่ของโรงเรียนเราเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเราจะมีการทำพิธีเหมือนจะเป็นช่วงวันสถาปนาหรือวันอะไรเราไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนั้นน่ะจะเป็นการทำพิธีพราหมณ์ ซึ่งจะมีตัวแทนครูอาจารย์ หรือว่าตัวแทนของนักเรียนเข้าไปทำพิธี ส่วนคนอื่นๆก็เรียนตามปกติ ซึ่งแต่ละคนก็อยู่ในห้องเรียนตามปกติ แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ก็คือมีพี่ประธานนักเรียน รำขึ้นมา รำแล้วรำรอบโรงเรียน ทุกคนเห็น ว่าพี่เขารำ ตอนแรกก็ไม่ได้ตกใจอะไร สักพักหนึ่งก็นั่นแหละค่ะ ก็มีการกรี๊ดทั้งโรงเรียน เริ่มจากพี่เขา และก็มีคนที่1คนที่2คนที่3ตามมาเรื่อยๆ ตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นการอุปทานหมู่ แต่ว่า คือคนที่เป็นคนที่2คนที่3อ่ะ เขาอยู่ที่ห้องเรียน แต่พิธีไหว้ค่ะ อยู่ แถว น่าจะอยู่แถวโรงอาหาร ทีนี้ก็มีการ นั่นแหละค่ะ ประกาศให้นักเรียนรีบกลับบ้าน แต่ว่าตอนนั้นน่ะครูเราเป็นห่วงนักเรียนกลัวแบบมีการตื่นตระหนกตกใจก็มีการล็อกห้อง ซึ่งห้องของเราเป็นห้องแอร์ แล้วทีเนี้ยมันเป็นกระจกมืดกระจกดำ เราจะมองเห็นด้านนอก แต่ด้านนอกไม่สามารถมองเห็นเราได้ เราก็จะมองเห็นคนวิ่งไปวิ่งมาแบบกรี๊ดกัน แล้วก็มีบางคนก็มีอาการเหมือนคล้ายลักษณะเหมือน ไม่ใช่ตัวเอง และเราก็รีบลงจากตึก ช่วงนั้นเราน่าจะได้ลงช้าสุดเพราะว่าครูเริ่มแบบให้ทยอยลงไป เราเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งน่าจะเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิง อยู่ตรง เขาเรียกว่าพระพุทธรูปหน้าโรงเรียน ซึ่งจะมีนักเรียนผู้ชายตัวใหญ่ๆแล้วอาจารย์น่าจะช่วยกันจับ ซึ่งไม่สามารถที่จะจับได้ในคนเดียวคือเขาแรงเยอะมาก เขาแรงแบบสะบัดทุกคนได้ก็คือแบบนั่นแหละแบบเหมือนลักษณะเหมือนไม่ใช่ตัวเองอะ ทุกคนก็กรี๊ดกันแล้วก็รีบวิ่งออกจากโรงเรียน ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็มีการสันนิษฐานหลายๆอย่างว่าน่าจะเกิดจากนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายทุกวันนี้เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคนไหนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์นี้น่าจะพอจำได้บ้าง ว่าหลอนจริง และทุกคนได้กลับบ้านไวมันมีทั้งความรู้สึกแบบว่าตกใจ ดีใจด้วยความเป็นเด็กที่จะได้กลับบ้านไว แต่ก็ตกใจที่แบบ ทุกคนแบบเป็นทั้งโรงเรียนเลย ก็ ไม่รู้อะก็คือถ้าใครบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรือว่าเป็นการลบหลู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปออกความเห็นกับเขาได้นะคะ แต่ ที่เล่าเนี่ย ไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่ว่ารูปมาออกมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ สถานที่ของโรงเรียนเราเป็นสถานที่เก่าแก่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะ แล้วแต่ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
I can see you from behind. You can hear me in your mind.